รางวัลประเภท ภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม คุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์จากขุนพันธ์สามค่ะ
คุณโตโน่ภาคินครับ
สวัสดีนะครับ ได้เห็นเพื่อนๆที่มีชื่อ เข้าชิงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแค่แค่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วครับ ผมขอบคุณ ทีมงานเบื้องหน้า นักแสดงทุกๆคนไม่ว่าจะรับบทไหนหรือว่า ทีมงานเบื้องหลังทุกคนตากล้องช่างไฟ สวัสดิการ เอ่อเราเหนื่อยกันมากๆเลยครับเราถ่ายท่ามกลางอากาศที่มันร้อนมาก แล้วก็ บทเสือดำก็เป็นบทที่ค่อนข้างจะยาก แล้วก็หนักมากที่สุดบทหนึ่งในชีวิตเลยครับ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความอดทน ความเหนื่อยยากในการที่จะต้องเริ่มทำการบ้านเพื่อจะเป็นพ่อเสือดำ แต่ว่า ข้างนอกด้วยที่เขาก็ยังไม่เคยได้เห็นผมเล่นหนังในแนวแบบนี้ กระแสต่างๆค่อนข้างจะหนัก ต้องขอบคุณสหมงคลที่เชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็ขอบคุณบทบทนี้ที่สอนผมเหมือนกัน
ขอแสดงความยินดีกับคุณโตโน่ภาคินนะคะ ขอบคุณทุกเครดิตภาพและวิดีโอค่ะ